Let us welcome Mister Nick Wang to speak on the stage, please. Please give a big round of applause. ขอเสียงปรบมือให้กับนะคะคุณนิกวางค่ะ Chairman and founder of T three Technology.
สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านชัยวุฒิ ธนาคามานุสรณ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในงานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้า ปีของบริษัท T สาม Technology ผมขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ผมขอบคุณลูกค้า พันธมิตร และเพื่อนๆจากทุกอาชีพ ทุกสาขาอาชีพ อันทรงเกียรติทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือทีสาม ผมขอขอบคุณพนักงานทุกท่าน ที่ทุ่มเททำงานกันอย่างหนัก ซึ่งทำให้ทีสามประสบความสำเร็จในช่วงห้าปีที่ผ่านมา เช่น รายได้ที่เริ่มต้นจากศูนย์ปัจจุบันมากกว่า หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ทีมงานจากเริ่มต้นเพียงห้าคน ปัจจุบันมากมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ธุรกิจได้ขยายจากประเทศไทยไปยังประเทศจีน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย โมเดลธุรกิจเติบโตจาก บี ทู บี ไปสู่ บี ทู ซี บี ทู จี และ บี ทู อี นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จเหล่านี้ ผมอยากพูดถึงสิ่งที่ทีสามยึดมั่นมาตลอดในช่วงห้าปีที่ผ่านมา ในการทำสิ่งที่ถูกต้องและมีคุณค่าต่อลูกค้าและสังคม โฟกัสที่ Home Network ของ Operator ซึ่งมีสองอย่างหลักๆ อย่างแรก การทำให้ Home Network เร็วขึ้น ความเร็วของ Home Network ถือเป็นรากฐานที่สำคัญในการเปิดประสบการณ์ของผู้ใช้งาน ที สาม ถือเป็นบริษัทแรกและอันดับหนึ่งในด้านตลาดที่ร่วมมือกับ Operator ในด้านเทคโนโลยี Wi-Fi หก Wi-Fi หก เป็นเทคโนโลยีใหม่ Wi-Fi หก มีความเร็วสูงกว่า Wi-Fi ห้า ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันภายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่ได้ใช้ Wi-Fi หก อย่างกว้างขวาง ปัจจุบันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีบางประเทศยังไม่ได้เริ่มใช้ Wi-Fi หก ที สาม จะตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นในปีนี้ ที สาม ถือเป็นบริษัทแรกที่ร่วมมือกับ Operator ในด้านเทคโนโลยี Wi-Fi หก อี และ Wi-Fi เจ็ด อีกด้วย ที สาม จะคงทำงานอย่างใกล้ชิดกับ Operator เพื่อสร้าง Home Network ความเร็วสูงและมีเสถียรภาพมากขึ้น อย่างที่สอง ที สาม ช่วย Operator สร้างระบบ On the Household ผมขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ On the Household ทุกท่านรู้จัก Smart Home ไอ โอ ที Internet Cloud Super Application แต่ในอดีตผู้ใช้งานต้องไปขอรับบริการจากหลากหลายช่องทาง แต่ด้วยระบบ On the Household ทุกสิ่งสามารถรวมเข้าด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างมูลค่ามากขึ้น ระบบ On the Household ที่ ที สาม ช่วย Operator สร้างขึ้นนั้นรวมทั้ง Smart ไอ โอ ที Home Internet Broadband Cloud และ Super Applications เพื่อบูรณาการสิ่งรอบตัวต่างๆ เช่น อาหารเครื่องดื่มที่อยู่อาศัย Cleaning Energy ต่างๆครับ ที่ทุกครอบครัวใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างสังคมน่าอยู่ปลอดภัย ชีวิตสะดวกมากขึ้น นำสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทีสามถือเป็นบริษัทแรก และบริษัทเดียว ที่ร่วมมือกับ Operator รายใหญ่ ทั้งสามราย ในประเทศไทย สำหรับ ระบบ On the Household อดีต ผ่านไปแล้ว อนาคตกำลังมา ในอีกห้าปีข้างหน้า ทีสามจะคงทำงานที่ถูกต้อง และมีคุณค่า ต่อ ลูกค้าและสังคม ทางด้าน บี ทู บี บี ทู ซี บี ทู จี บี ทู อี เรารู้สึกขอบคุณตัวเอง พันธมิตรของเรา และ รวมทั้งแขก ผู้มีเกียรติที่ทุกท่าน ร่วมมางานในวันนี้ สุดท้ายนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทั้งลูกค้าพันธมิตร และเพื่อนๆจากทุกสาขาอาชีพ ยังคงการสนับสนุนทีสาม เชื่อมั่นทีสาม และเลือกทีสามต่อไปครับ บริษัททีสาม Technology จะนำการเปลี่ยนแปลงที่ดี มาสู่ผู้คนและสังคมของประเทศไทย รวมถึง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับ the chairman and founder of T three Technology ค่ะ Mister Nick Wang ค่ะ